มเนี่ย
ครับ
ได้สมญานามนี้จากใครครับมันมันชัดเจนมาก
จริง ๆ แล้วต้องอธิบายว่าตอนแรกกับผมมาเป็นนักศึกษาครับอยู่ที่มหาลัยรังสิตนะพี่เอนะ
อืม ครับ
ผมก็ไปนั่งดูดวงเหมือนกับเป็นโต๊ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโต๊ะอย่างเงี้ยเล็กๆเงี้ยนะฮะอ่าคือนั่งดูอยู่หลังตึกสามเราเรียนเสร็จแล้วเราก็ลงมาช่วงตอนเรากำลังรอคาบนะฮะแล้วก็เราก็นั่งอยู่ซุ้มน้ำที่ขายน้ำนะฮะแต่ว่าพอดูไปดูมาสักเดือนนึง
อืมครับ อ่า
กลายเป็นว่านักศึกษาเนี่ยมันต่อคิวดูกันเยอะฮะคือ คือผมเนี่ยไม่อยากจะพูดว่าแม่นหรือไม่แม่นก็คือช่างมันเถอะครับเพราะว่าเอาตรงคือผมไม่ขี้เกียจจะมาตอแหลเพื่อที่จะมาอวดตัวเองอะไรช่างช่างมันเถอะมีคนต่อคิวเนี่ย
อ่าฮะ
สูงสุดถึงร้อยคิว ร้อยคิวยืนต่อกันเนี่ย
ดูเรื่องความรัก
ดูทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
แล้วทำไปทำมาก็เริ่มมีดาราเริ่มมี
อืม
นักข่าวเริ่มมีมีชื่อเสียงเนี่ย
อืมอืม
เหมือนกับเขาก็มาดูก็มีนักข่าวที่เป็นหัวหน้าข่าวเขามาดูแล้วเขาว่าเราก็ทายได้โอเค
ครับ
เขาก็บอกเฮ้ยถ้างั้นช่วยมาทายดวงให้กับหนังสือพิมพ์เขาหน่อย
อืมอืม โหถ้าเป็นสมัยนี้ก็ไวรัลเลยครับ
เริ่มเข้าสื่อตั้งแต่ตอนนั้นเลยตั้งแต่อายุประมาณสักสิบแปด
อืม
สิบเก้าเลย
ทำงานหลากหลาย
ใช่ครับแล้วก็
มีชื่อเสียงเป็นซูเปอร์สตาร์หมอดูคนหนึ่ง
อุ้ย ออกอับแล้วฮะทุก